พี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกันแม่น้อยค่ะ ตำแจ่วบองมีสองอย่าง อันนี้แจ่วบองซื้ออันนี้แจ่วบองแม่พินนะคะมาดูกันเลยนี่ ย่างเป็ดค่ะย่าง ย่างอกเป็ดอกเป็ด <laughs> บ่แม่นอกเป็ด ผักเขาก็มีซ้ำนี่ละจ้ะน่ากินไหมจ้าง่ายมาดูแจ้งแจ้งสว่างสว่าง นี่ค่ะ ตำแจ่วบอง สองแบบ แซ่บเหมือนเดิม ไปลงมือ อันนี้แจ่วบองแม่พิน เป็นผักกระถิน มาคุยแจ่วบอง เข้ากัน มันดี อันนี้แจ่วบองซื้อ แม่น้อยบ่มีปลาแดกปลาแดกหมดเกลี้ยง ปลาแดกเฮ็ดเองบ่มีแล้ว ก็เลยซื้อ แจ่วบองกิน อันนี้ซื้อ ถามว่าแซ่บบ่กะแซ่บอยู่แต่แม่น้อยบ่มักออกหวาน แม่น้อยมักแบบ รสชาติบ้านนอกเฮาก็คือของแม่พินค่ะ คันเป็นแจ่วบองออกหวานมันก็สิแซ่บสำหรับผู้มักกินหวานๆเนาะแต่ว่าแม่น้อยว่ามันเป็นจั่งใดบุ มันบ่คัก กินได้อยู่แต่ว่ามันบ่ส่วง มันบ่ถึงใจ แต่ว่าได้ซื้อมาแล้วก็ต้องกิน ซื้อมาแพงพร้อมพี่น้อง ผักกระถินอ่อน มันเข้ากัน แซ่บคัก ที่แรกว่า สิเอามาตำเมี่ยงตะไคร้ นึ่งข้าวเหนียว ใส่บักขามเปียกลงไปบัดนี้ จ้ำเนาะพี่น้อง กินคู่กับบักหมี่แน่ ผักกระถินแน่ บักหมี่กินก็จะเป็นบักหมี่กระป๋องแหละพี่น้อง ก็ว่าคันกินเมี่ยงตะไคร้ มันต้องใส่ปลาแดกตอน แล้วก็ใส่บักขามเปียกลงไป ตำเผ็ดๆ เข้มๆนั่นสอนัวๆ นัวๆออกส้มๆอืม อืม บักหมี่ดิบแน่เนาะ ผักกระถินเอ้ยแนวฝาดๆมันจะเข้ากัน กินได้หลายคนมัน สีกปลาแดก แซ่บคักเลย ข้าวเหนียวพันทอดจ้ำ จำถือตอนปลาแดกแน่จำถือหมองบักขามเปียกแน่โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้องตำเผ็ดๆเนี่ย บ่เผ็ดแห้งบ่แซ่บ แต่ลางคนก็บ่มักตำข่าอ้อบ่มักตำตะไคร้ มักกินเมี่ยงตำข่าอ่อนตำน้ำข่าน่ะ มันแต่ผู้มักเนาะ สมัยอยู่เมืองไทย ตำ ตำครกใหญ่ๆแล้วก็ซุ้มกินกัน ซุ่มนุ่มกันกิน ครับ เจ้าจ้ำค่อยจ้ำเจ้าสีค่อยสี บอกพุ่นบอกพี่ มัดถ้วยบ่เหลือ ย่ำนี่ย่ำมันเนาะ ย่ำบักม่วงออกไหม นั่งหม่องก็เป็นหมากแล้ว นั่งหม่องมีแต่ดอก แต่ว่าบักม่วงสามฤดูไม่ได้กินทั้งปี แจ่วบองแม่พินเบิดก่อน เพราะว่าแจ่วบองแม่พินน่ะมันมีตอนปลาแดกพี่น้อง แจ่วบองซื้อเจ้านี่มันมีตอนปลาแดก ตักไปไหนพอจะเครื่อง กินแจ่วบองมันต้องกินแบบว่า ให้เจอตอนปลาแดกน้ำเนาะ ปั้นละเอียดหลายกับบ่แซ่บ อืม ไทยอยุธยาร้อยเฮ็ดปลาแดกแซ่บ แจ่วซื้อพี่น้อง อืมก็แซ่บจ้ะล่ะ คุยไปคุยมา อืม เดี๋ยวกิน แนวมัก สลัดซื้อมาไว้ดน มันอยากสั่ง บ่ค่อยได้กิน มันก็เลยโดน บรรยากาศบ้านเฮา ฝนลงยังเหรอ มันเขามีหน้าเนาะ เขามีหน้าแล้ว ฝนต้องห้ามดอกบักม่วง บาจักนักกระเตรียมขอบ เตรียมข้าวปลูกกันตัวไปนะ ไม่ได้ว่าปีนี้ไวไว ปีที่แล้วแห้งไวปีนี้ไวกว่าเก่าไวกว่าปีที่แล้วอยู่ มึงดู อีลูกปุ๊กปักแล้วก็ มีหน้าล่ะ เจ้านายว่าสงกรานต์ ยังตั้งตัวภายในได้อยู่ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นกับชีวิตมีแต่จกของเก่าออกมากิน โควิดไม่น่ากะ ไม่อยากเว้าว่า เมื่อย บ่ว่าไผดอกเนาะ สู้ตาย รายได้หน่อยรายจ่ายหลาย บีบีก็ยังบ่มีงานเฮ็ดมันหายากเนาะมันหาง่าย ขนาดคนเฮ็ดอยู่แล้วก็ยังตก ว่าเพื่อนหางานตอนนี้นะ คักเกิดอยู่ลำบาก มันลามไปเบิดแล้วเนาะโควิดเข้ามาแค่เห็นเศรษฐกิจบ่ดีเศรษฐกิจบ่ดีคนบ่มีเงิน คนบ่มีเงินก็เกิดการ เกิดเกิดการบ่การบ่เกิดการใช้จ่ายเกิดขึ้น ก็ลามไปหมดทุกอย่างซุแนว มันก็ขายได้แต่อาหารการกินนี่แหล้วพี่น้องเราต้องกินซุมื้อ อืม เกือบหมดบ่ น้องจะแซ่บ เป็ดสองอก เอามาย่าง มันไหนหวานบ่แซ่บ กินแต่เนื้อมันบ่แซ่บ บ่ค่อยเอาเนื้อมาย่างเลยลองมาย่างเบิ่งบ่เข้าท่า หรือเป็นเพราะเจ้าของ มัก ติดมันติดกระดูก กินข้าวพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ลางเทื่อก็คิดบ่ออกสิกินหยัง ลางมื้อกินก็บ่ได้ถ่ายคลิป พวกกินของเก่า อืม แซ่บ หิมะละลายแน่แล้วแต่ว่า ฝนรินหน่อยๆ เนื้อมันนุ่มดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้แทะเนาะ หมดอีกคือเก่า <laughs> อีกคำหนึ่งสิลาจากแล้ว สิเล่มกินเมื่อหันหมด ไปแล้วจ้าเดี๋ยวจะกินต่อหมดแน่นอนนะคะได้แล้ว.